สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับช่างเปิ้ลกำลังโหลด เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ จี พี เอส นะครับผมเพื่อจะทดสอบ รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า DECO คันที่ เคยได้ทำคลิปมาอวดเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดมาก่อนครับ หลังจากดาวน์โหลดนะครับเราก็มาทำการติดตั้งบน handlebar นะครับซึ่ง handmade นะครับแล้วก็เอากล้องนะครับถ่าย ความเร็วเรือนไมล์ของตัวรถนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทดลองดูว่ามันกระดกมากน้อยแค่ไหนจะสู้แรงลมได้ไหมนะครับยึดโดยการใช้ วัสดุที่หาได้ทั่วๆไปนะครับผม โดยที่จอนะครับก็ สามารถจับ นะครับ แล้วก็สามารถกลับภาพได้ด้วยนะครับกลับภาพมาก็จะเห็นตอนที่ช่างเปิ้ลกำลังขี่ไปคุยไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวกลับจอแป๊บนึงนะครับ อ่าตรงนี้นะครับความเร็วนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามครับผมมันก็จะโชว์ที่จอนะครับ พอโชว์ที่จอปุ๊บมันก็จะมีเกียร์อีก ตัวพิเศษครับตัวพิเศษเนี่ย เอ่อ เนื่องจากตอนที่เราขี่เราถ่ายไม่ได้เนาะนี่ครับเกียร์สี่ครับเกียร์สี่มันจะไม่โชว์นะแต่ว่าเป็นปุ่ม speed auto นะครับปุ่ม speed ใช้ได้สิบห้าวินะครับแล้วเราก็สังเกตที่จอดูนะครับ อ่าโอเคนี่สตาร์ทรถแป๊บหนึ่งตัว P หมายถึง อ่า เกียร์จอดนะครับถ้าเราต้องการขับเราต้องกด กดเกียร์นะครับปลดเกียร์นะครับผมตอนนี้เราจะเริ่มจับ จี พี เอส นะครับเพื่อตรวจสอบว่า มัน เลขมันใกล้เคียงหรือตรงกันกับ หน้าจอไหมอ่าตอนนี้ช่างเปิ้ลพร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บหนึ่ง อ่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปด้วยกันเลยครับดูเลขไปด้วยนะครับผม อ่าเพื่อนๆสังเกตนะครับข้างซ้ายก็จะเป็นความเร็ว จี พี เอส นะครับ เอ่อมันก็ขึ้นแหลกหน่อยนะครับแหลก กว่าอ่าไมล์ดิจิตอลนะครับผม ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ ทาง อ่า จี พี เอส ก็จับได้แค่ สามสิบเจ็ด เนาะเดี๋ยวช่างเปิ้ล เลี้ยวขวาแล้วก็ชะลอแป๊บหนึ่งครับ อ่าตอนนี้เลขเป็นศูนย์ทั้งซ้ายและขวานะครับ ช่างเปิ้ลจะรอยูเทิร์นนะครับ เมื่อออกจากยูเทิร์นนะครับ ก็จะเร่งความเร็วนะครับ ในทีละเกียร์นะครับ เร่งความเร็วทีละเกียร์ปุ๊บ ตอนนี้เกียร์หนึ่งนะ อ่า เร่งสุดนะครับ จอขวามืออยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับ จอซ้ายอยู่ที่ สามสิบ กว่านะครับ อ่ะ เกียร์สองนะครับ จอขวามือนะครับ หน้าปัดนะครับ เร่งอยู่ที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ จอ จี พี เอส ก็ปรับได้ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลต้องชะลอความเร็วนะครับ แล้วก็ปรับทีละเกียร์นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ก็ดูไปด้วยกันเลยว่าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม วิ่งได้สักเท่าไหร่ครับอ่าทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ความจริงช่างเปิ้ลอยากจะลองกดเกียร์สี่ดูเนาะ เนื่องจากว่าทางมันขรุขระนะครับ เดี๋ยวขอจอดนะครับ ขอจอดแล้วก็เริ่มต้นโดยเอา จี พี เอส แล้วก็หน้าปัดนะครับ เทียบกันก่อนนะครับ เทียบศูนย์เนาะ แล้วค่อยเริ่มใหม่นะครับผม <laughs> เนื่องจากพอวิ่งไปมันคลอนนะครับ กล้องก็ส่ายไปส่ายมาเนาะ ต้องจับนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็เร่งไปเลยครับ เพื่อนๆก็ดูเอาตามในคลิปนะครับผมว่าความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลขเลขสามหายไปแสดงว่าช่างเปิ้ลกดเกียร์สี่แล้วนะนะครับ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆครับผม เนื่องจากกล้องมือถือนะครับมันต้านลมนะครับมันทำให้ส่ายไปส่ายมาเนาะก็เราก็อยากได้ตัวเลขแล้วก็หน้าปัดที่มันนิ่งๆเนาะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็สังเกตกันเองก็แล้วกันนะครับว่าหน้าปัดรถ ของจริง กับ เราความเร็ว จี พี เอส น่ะเทียบกันแล้ว ความเร็วของรถได้เท่าไหร่นะครับ ความเร็วของ จี พี เอส ได้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับว่าได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปช่างเปิ้ลจะเอามาคำนวณให้ดูนะครับว่า มันมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับอ่ะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มถึงทางเรียบแล้วนะครับช่างเปิ้ลจะหาจังหวะเหมาะๆนะครับในการกดเกียร์สี่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูตัวเลขทางขวา หน้าปัดทางขวามือดูนะครับว่าถ้าเลขสามหายไปแสดงว่าช่างเปิ้ลกดเกียร์สี่แล้วนะครับผม อ่าตอนนี้กดเกียร์สี่แล้วนะครับความเร็วทางหน้าปัดก็จะขึ้นไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ความเร็วทางด้านซ้ายมือของ จี พี เอส ที่แท้จริงนะครับ ก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับผม อ่าตอนนี้ที่หน้าปัดนะครับช่างเปิ้ลก็วิ่งมาประมาณสี่กิโลกว่าๆแล้วครับ <laughs> ก็ไปเปรียบเทียบกัน อีก จี พี เอส นะครับกับ จี พี เอส ว่าระระดับมันแค่ไหนนะครับตอนนี้น้ำท่วมถนนนะครับก็เดี๋ยวชะลอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงพอชะลอก็เกิดเหตุการณ์นะครับ ปกติครับเป็นเรื่องปกติครับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็ต้อง เอ่อได้รับ การสมบุกสมบันนิดนึงนะครับผมอ่ะ เร่ง speed ไปเลยเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนไหนเป็นเกียร์สามตอนไหนเป็นเกียร์สี่ก็เดาเอานะครับ ตอนนี้ความเร็วเฉลี่ย นะครับก็อยู่ที่ เกียร์สามนะครับก็เกียร์สี่บางครั้งนะครับเพื่อนๆก็สังเกตเอากันเองนะครับผม แซงได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตามยถากรรมเลยนะครับรถไฟฟ้า อ่าก็รักษาความเร็วจริงๆแล้วไม่ได้รักษาความเร็วแล้วครับมันเป็น มันเป็นการที่บิดได้แค่นี้จริงๆนะครับบิดได้แค่นี้นะครับ ก็พยายามแล้วล่ะนะครับ อ่าวิ่งทางตรงแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ในจอวิ่งได้สิบกิโลกว่าๆแล้วนะครับสิบกิโลกว่าๆแล้วนะครับก็แซงมาหลายคันแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> ธรรมดาก็ถูกแซงไปด้วยนะครับเออวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันเอานะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้ยอายอายครับฟิโน่แซงฟิโน่แซง โอ้โหเป็นไงครับ ตอนนี้
ใช่ ดี ดีแต่เงียบดีแต่เงียบโอ้โห ฟิโน่แซงไปแล้วนะครับฟิโน่แซงไปแล้ว อ่าตอนนี้เราแซงฟิโน่แล้วนะครับเราแซงฟิโน่แล้วนะครับไม่ใช่ ไม่ได้กดเทอร์โบนะครับไม่ได้กด speed นะครับแต่ว่า ฟีโน่เลี้ยวเข้าซอย <laughs> เอาละสิเอาละสินะครับ ฟีโน่เลี้ยวเข้าซอยไปแล้วนะครับเหลือแต่เราอยู่คันเดียวนะครับนี่ เออ
ล้างหน้าไหมครับฟีโน่เลี้ยวเข้าซอยโอ้โห
เลยอายเขา ดีแต่เงียบดีแต่เงียบ อ่าใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับใกล้ อ่าถึงจุดหมายแล้วนะครับ ใน <coughs> ในหน้าปัดบอกสิบหกกิโลนะครับ ในหน้าปัดบอก สิบหกจุดหนึ่ง กิโลนะครับใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด
นาทีเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกับ จี พี เอส นะครับเดี๋ยวเอาจอ จี พี เอส มาแป๊บนึง
จี พี เอส อยู่ไหน จี พี เอส บอกว่า สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดเจ็ด กิโลนั่นเห็นไหม ความเร็วสูงสุดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราอ่าแล้วก็อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง อ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงเนาะอ่ะเราหยุดนะครับหยุดเดินทาง นี่หยุดเรียบร้อยนะครับ หยุดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู นี่ของเรา ยี่สิบสองนาทีนะครับทริปเมื่อกี้นะครับ นี่เราออกจากจุดหมายนะครับออกจากจุดหมายไปยูเทิร์นนะครับ แล้วก็วิ่งมา วิ่งมาทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ดสาม กิโลความเร็วสูงสุดสามไอ้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับความเร็วเฉลี่ย สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค แค่นี้ครับ
เอาละครับเพื่อนๆนะครับก็ ขอสรุปได้ว่านะครับระยะทางของ จี พี เอส นะครับระยะระยะทางของหน้าปัดนะครับต้อง บวกลบคูณหารกันนะครับ ระยะทางของหน้าปัดเนี่ย แก่กว่าแก่กว่า จี พี เอส นะครับ ประมาณนะครับบวกลบคูณหารกันดูนะครับประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ความเร็วนะครับความเร็วของหน้าปัดนะครับกับความเร็วของ จี พี เอส นะครับบวกลบคูณหารนะครับใต้ ใต้ใต้ใต้นี้เลยครับดูเลยนะครับโดยประมาณนะครับก็ หารเฉลี่ยเอานะครับก็จะได้ค่าค่าหนึ่งนะครับผม ใครที่ คิดว่ารถไฟฟ้าหรือว่าสงสัยนะครับว่ารถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับก็ต้องเอา จี พี เอส มา มาจับนะครับกับความเร็วรถเนาะ แล้วก็ระยะทางต่อหนึ่งครั้งเห็นไหมเมื่อกี้เลขสิบหกใช่ไหมแต่ระยะจริงแค่สิบสามเองเนาะนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คง มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเปิ้ลนะครับ ทำคลิปมาอวดเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะครับก็ช่วยกด subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อ คอยรับ คลิปใหม่ๆจากช่างเปิ้ลครับขอบคุณครับ